มนุษยสัมพันธ์ เราต้องเข้ากับคนให้ได้ เขาไม่พูดด้วย เราก็พูดกับเขา เดี๋ยวเขาก็พูดกับเราเอง พวกที่หยิ่งคิดกันว่า พวกข้าก็แน่ กูก็แน่ พวกนี้อยู่คนละมุมโลกเลย เราต้องเข้ากับคนให้ได้ ทุกชั้นทุกคน เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย จะได้พึ่งพาอาศัยเขาได้เกิดเป็นคนต้องสู้ เกิดเป็นคนมันต้องสู้ สู้ด้วยการทำความดี อยู่ที่ไหนก็ตายเหมือนกัน สู้ก็ตาย ไม่สู้ก็ตาย จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เราต้องสู้ ไม่สบายเมื่อไหร่แล้วถึงนอน ยายสู้มาตลอด ตอนสร้างวัดจนเป็นโรคขาดอาหาร เรายังแข็งแรงอยู่ ต้องสู้ มีอะไรก็ทำไป อย่าขี้เกียจ ไม่ไหวเมื่อไหร่ แล้วถึงนอน อย่าย่อท้อ เกิดเป็นคนอย่าย่อท้อ จะทำอะไรก็รีบๆทำ เดี๋ยวแก่มาจะทำไม่ไหว ยายเป็นคนขยัน ทำนู่นทำนี่ ทำทั่วทั้งวัด พักนิดๆหน่อยๆ พวกเราน่ะ ทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็พักแล้ว ยายไม่ยอมแพ้ ยายไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่มาขวางหน้า เมื่อจะต้องทำอะไร ยายจะมานะ บุกบั่น ยายจะพยายามทุกวิถีทาง เพื่อทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้สำเร็จให้จงได้ ตอนที่ยายล้มป่วย วันหนึ่ง ยายมีความรู้สึกว่า ก้าวขาเดินไม่ออก แต่ใจของยายไม่ยอมแพ้ จึงค่อยๆขยับขา ก็ขยับไม่ออก เลยพยายามขยับนิ้วทีละนิด ทีละนิด จนในที่สุด ยายก็ก้าวเดินได้สำเร็จ คว้าธงชัย เกิดมาเป็นคนนี่ โชคดีที่สุดแล้ว เราเกิดมาก็เพื่อมาสร้างความดี มาหากำไรใส่ตัว เพราะฉะนั้น สิ่งที่ไม่ดี อย่าให้ติดตัวไปเลย ให้มีแต่สิ่งดีๆติดตัวไป ชีวิตนี้จะได้มีกำไรมากๆ ภพชาติต่อไปจะได้ก้าวหน้า ก้าวหน้าไม่ถอยหลังกลับ เกิดชาติหน้าต่อๆไป คำว่าตกต่ำไม่มีเลย เหมือนอย่างยาย เกิดมาแล้ว พออายุยี่สิบหกปี ยายก็ถือศีลห้าได้บริสุทธิ์ จนกระทั่งบัดนี้ อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว ก่อนนั้น ยายเคยผิดอยู่ข้อเดียว คือชอบตบยุง แต่พออายุยี่สิบหกปี ก็สอนตัวเองได้ว่า นี่ยุงตัวเล็กกว่าเราตั้งเยอะ ยังไปรังแกไปฆ่ามัน เราตบมันมาตั้งยี่สิบหกปีแล้ว ยุงจะลดลงสักตัวก็ไม่มี พอคิดได้อย่างนี้ จึงตั้งใจถือศีลห้าตั้งแต่นั้นมา พออายุยี่สิบแปดปี ก็รักษาศีลแปดได้บริสุทธิ์จนบัดนี้ เกิดมาพบชาตินี้ ยายมีกำไรแล้ว มีแต่สิ่งที่ดีๆติดตัวไป ชีวิตยายจะก้าวหน้าไปเรื่อยๆ จะไม่ตกต่ำเลย ยายคว้าธงชัยของยายแล้ว จะกรองเอาแต่ดีๆไปโทษของการฆ่า พักนี้ยายได้ยินข่าวการฆ่ากันเสมอๆ พวกที่ฆ่ากันนี้ จะต้องจองเวรกันไปตลอดเวลา เกิดมาก็ต้องมาฆ่ากันอีก เราฆ่าเขา เขาฆ่าเรา เปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ ยายเห็นโทษของการฆ่ากันว่า ถ้าเราไปฆ่าเขาก็บาป ตัดทอนบุญบารมีของเราเอง ถ้าเขาฆ่าเรา ก็ทำให้เราหมดโอกาสสร้างความดีและสร้างบุญต่อไปได้น้อย เพราะฉะนั้น ยายจึงอธิษฐานว่า ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้ไปฆ่าใคร และใครก็อย่าได้มาฆ่าข้าพเจ้าเลยทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน ใครคิดฆ่ายายแม้เพียงแค่คิด ก็ให้ความคิดร้ายๆนั้นหายสูญไป ถ้าไม่หาย ก็ให้ธรณีสูบเหลือแค่คอ จะได้มีเวลาสำนึกผิด เมื่อสูบแค่คอ ก็ให้ร้องประกาศความผิดของตน พร้อมบอกให้คนอื่นรู้ว่า ใครอย่าได้เอาเยี่ยงเอาอย่างข้าพเจ้าเลย สร้างบารมีให้ดีต้องติดธรรมะ ชีวิตนี้เกิดมาสร้างบารมี ต้องพยายามทำความดีให้เต็มที่ ถ้าต้องการจะสร้างบารมีให้ได้ดีจริงๆ ต้องติดธรรมะ อย่าติดบุคคล แล้วจะสร้างบารมีไปได้ตลอด จะนำเอาความเจริญมาสู่ตัวเองและหมู่คณะด้วย ให้มีสติสอนตัวเองอยู่เสมอ ถ้าติดบุคคลแล้ว จะสร้างบารมีไปไม่ได้ตลอด จะเดือดร้อนในภายหลัง ทั้งตัวเองและหมู่คณะด้วย ถ้าติดธรรมะ มีธรรมะเป็นที่พึ่ง จะชนะมิจฉาทิฏฐิได้ เพราะจะได้บุญที่สะอาดบริสุทธิ์ ติดตัวไปทุกวัน จำเอาไว้ให้ดี แล้วเอาไปปฏิบัตินะ ยายอายุมากแล้ว แก่เข้าไปทุกวัน เมื่อยังมีแรงพูด ก็จะสอนไปเรื่อยๆ ขอให้นำไปปฏิบัติ จะได้เอาตัวรอด ชนะมารด้วยความดี ชีวิตยายทำแต่ความดีมาตลอด และคิดว่าจะทำให้มากๆ เพื่อให้มีความบริสุทธิ์กาย วาจา ใจ ยิ่งยิ่งขึ้นไป และความดีนี่เองที่จะสามารถเอาชนะมารได้ นอกจากทำแล้วยายยังอธิษฐานตลอดเวลาว่า ขออย่าให้มารปิดรู้ปิดญาณของยายได้ เมื่อปิดบังรู้ญาณไม่ได้ เราก็จะมีรู้มีญาณ เห็นไปหมดว่าอะไรเป็นอะไร รู้เห็นเป็นไปตามความจริงทุกประการ รู้เห็นถูกไปหมดเมื่อเป็นอย่างนี้ มารจะไม่ได้ช่องที่จะสอนชั่ว บังคับให้ทำความไม่ดี เราจะรู้ทันทั้งหมด คำว่าแพ้อย่าได้รู้จัก ไม่รู้จักคำว่าแพ้มารไปทุกภพทุกชาติ ให้ชนะไปทุกชาติทุกชาติ ตราบกระทั่งปราบมารสำเร็จได้เข้าพระนิพพาน ยายอธิษฐานแล้ว ก็มองดูความบริสุทธิ์กาย วาจา ใจของตัวเอง มองดูดวงบุญ ดูดวงธรรมในตัว เห็นสว่างไสวไปหมด เห็นแล้วก็ดีใจ ดูผังเก่าๆที่ทำมาทั้งหมด มองไม่เห็นความไม่ดีเลย เห็นแต่ความดีล้วนๆ เห็นแต่ความบริสุทธิ์ตลอดทั้งหมด อะไรไม่ดี จะไม่เจอไม่เจอเลย เพราะยายอธิษฐานล้อมคอกไว้อย่างแน่นหนาทั้งหมด ให้มีแต่สิ่งที่ดีๆทั้งสิ้น ยายชนะแน่นอน ต้องปราบมารสำเร็จแน่นอนด้วย เพราะยายสั่งสมความดีไว้มาก ทำความดีให้สุดชีวิต เมื่อเราเข้าวัด ก็มุ่งหวังอย่างเดียว คือ เพื่อมาสร้างความดีให้มากๆ มาเอาบุญนั่นเอง มาเพื่อที่จะทำประโยชน์ให้แก่ตัวเองแท้ๆ ฉะนั้น ต้องตั้งใจทีเดียวว่า เราจะต้องทำความดีให้สุดชีวิต เพราะว่าเราได้เสียสละเวลา สละโอกาส ทุ่มเททุกอย่างมาแล้ว ก็ให้ตักตวงบุญกุศลให้เต็มที่อดทนและปรับปรุง เราอุตส่าห์เสียสละทุกอย่างมาแล้ว เพื่อมาสร้างบารมี มาสร้างความดี ความอดทน ใครจะว่าอะไรก็อดทน พยายามปรับปรุงแก้ไขตนเองให้ดี ดูอย่างยาย พยายามตรวจตราแก้ไขตัวเองให้เหมาะกับเหตุการณ์ ให้สร้างบารมีได้สะดวกที่สุด ภพชาตินี้ เราต้องพยายามอดทน ปรับปรุงแก้ไขให้ดี ให้มีแต่สิ่งที่ดีๆติดตัวไป ถ้าภพชาตินี้แก้ไขได้ ภพชาติต่อๆไป ก็มีแต่สิ่งดีๆตลอดไป แต่ถ้าแก้ไขไม่ได้ ก็ต้องติดไปแก้ภพชาติต่อไป อย่างนี้ไม่ดี เพราะฉะนั้น ต้องแก้ไขปรับปรุงตัวเองให้ดีที่สุด ชาติสุดท้าย ยายมาคิดดูว่า ในอดีต ชาติใดชาติหนึ่ง เราคงเคยทำสิ่งที่ไม่ดีไว้ แล้วถูกพญามารบังคับให้มีผลมาถึงปัจจุบัน ทำให้ตกเป็นบ่าวเป็นทาสพญามาร ถูกเขาสับเขาโขกเอาอย่างนี้ ที่เขาใช้ให้ไปทำไม่ดีนั้นน่ะ เขาสับเขาโขกเอาละ เมื่อรู้แล้วว่า ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ตั้งแต่นี้ไป ต้องพยายามทำความดีให้มาก ทำความดีให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทำดีให้สุดชีวิตเชียว เพราะเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืน ผ่านไปเร็วออกจะตาย ต้องพยายามทำดีเข้าไว้มากๆจะได้หลุดจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร ชาติหน้า ถึงว่าจะไม่ชนะเขาทีเดียว แต่ก็ขออย่าให้เป็นบ่าวเป็นทาสเขาเลย จะได้มีโอกาสสร้างความดีมากๆ เมื่อใด ที่เรารู้ว่าเราทำไม่ดี ถูกเขาหลอกใช้สอยเอาแล้ว ก็ตั้งต้นใหม่ว่า ต่อแต่นี้ไป จะต้องไม่ประมาท พยายามทำความดีให้มาก ไม่ท้อแท้ท้อถอย อย่างโบราณเขาว่า สี่ตีนยังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง สองขาโดเด มันก็ส่วนเซไปบ้าง นี้มันเป็นธรรมดา พลาดไป ส่วนเซไป ก็ตั้งหลักใหม่ ทำความดีให้มากๆ ล้มแล้วก็ตั้งต้นใหม่ ไม่ยอมท้อถอย คิดว่าเหลือเวลาอยู่ในโลกไม่มากเท่าไหร่ มีโอกาสทำดีได้เท่าไหร่ ก็ต้องทำให้มากเข้าไว้ ภพชาติต่อไป จะได้ไม่ต้องตกเป็นบ่าวเป็นทาสเขาอีก ถ้าภพชาตินี้เอาชนะได้ ต่อไปก็ชนะทุกภพทุกชาติ ภพชาตินี้จึงสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นจะต้องอดทนและอดกลั้นให้เป็นพิเศษ ต้องมีสติ มีปัญญา ต้องไม่ประมาท ต้องมีความบริสุทธิ์อย่าปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์ ชีวิตของคนเรามีแต่ร่อยหรอลงไปทุกวัน รีบทำความดีให้มากๆ อย่าปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์ เสียดายเวลาที่ผ่านไป เพราะมันทำให้ชีวิตของเราพลอยร่อยหรอไปด้วย เวลาไม่คอยใคร พวกที่ขี้เกียจ พวกนี้มันไม่มีปัญญาคิด ตื่นขึ้นมา ต้องคิดสิว่า เดี๋ยวก็วัน เดี๋ยวก็เดือน เดี๋ยวก็ปี เวลาผ่านไปไม่รอ อยากทำความดีอะไร ให้รีบทำ ให้ทำแต่ความดี ทำบุญ ก็โกยบุญ เอาบุญไป ทำบาป ก็แบกบาปไป ทำอะไร ทำจริง ตั้งแต่ยายเข้าวัดมา มีคนดูถูกมากมาย แต่ที่ยายก้าวขึ้นมาได้ขนาดนี้ ก็เพราะทำอะไรทำจริง ยายคิดแต่จะเอาธรรมะ คิดแต่จะตอบหลวงพ่อวัดปากน้ำให้ได้ ใจจรดธรรมะไม่ถอยเลย เรื่องอื่นๆ ยายมองข้ามไป ไม่สนใจ ใครจะแกล้ง ใครจะดูถูกเหยียดหยามก็ช่างเขา ยายก็ทนได้ ถ้ามัวแต่อิจฉาริษยา แข่งแย่งชิงดีกัน ก็เสียเวลาไปเปล่าๆ คนที่คิดว่าตัวเองเก่ง ก็มัวต่อสู้กันต่างๆนานา แต่ยายมุ่งเอาแต่ธรรมะ ถ้าคนเก่งจริง ไม่ต้องไปสู้กับใคร ยายไม่เสียเวลาในเรื่องเหล่านี้ จึงมีเวลาค้นธรรมะละเอียดมากขึ้น